อู้ตัวใหญ่ดีนี่ อืมขาวโบ๊ะอืมพันอง
คันนี้ยกบ่ได้ มันไม่ล็อกมันไม่คันเวท
จับสลิงดิ เออ เด็กสางครับออกวะ เออออก ตั้งไว้เออคันเออตั้งไว้ซื้อ เอ้ยเด็กอืมเปลี่ยนหมองมาเลยครับเปลี่ยนหมองมาเลยเออ
เป็นมองมาเลย
เปลี่ยนหมองมาเลยครับลูกก็เอาเลยครับลงเบ็ดเลยเอาเลย
เออ
เออ
ยกยกขึ้นเบ็ด
เออขึ้นขึ้นอู้งัดบ่ขึ้นอู้บ่ขึ้นเลย อู้ตัวใหญ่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 อยู่ อืม
โอ้ปลาตองไงครับ มันมันมัน แพ็คคู่ ใส่โลครับ ยอดครับใส่โลครับ อืม เฮ้ยเลิกเลิก
สุดยอดแห้งครับ ม่วนอีหลีขี้เกือบแตก สวัสดีครับพบกับผมในช่องม่วนอีหลีขี้เกือบแตกมื้อนี้ผมกาพามาตกปลาชะโดคือเก่าครับ มากับพรานอองแล้วก็มากับน้อง น้ำบาน อันนี้ก็ลงเบ็ดไปเลยครับลงเบ็ดไปแล้วถือเลยครับแล้วมันแลนเขาต่อแต่มันยังอยู่อยู่ ก็หอบพระท่านได้ เปิดกล่องพระท่านได้ยังเลยครับแกแลนเลย แล้วมันไปเกี่ยวต่อเลยพระท่านได้ลงเอาครับ สิหมานประมาณกันมารอลุ้นน้ำกันนะครับมื้อนี้ ไปครับ ใช่ไหมอันนะภูมิ ย้อนเจ้าตีหลอนมาดอกนี่ บางหนึ่ง อืมจบจังหวะโยนลงไปพอดีเลย แกแลนเลยมาว่ะ อืมพานน้องครับพานน้องพานน้องเอาเลยครับอืมงัดมาขึ้นเลย อืมพานน้องครับ พานน้องงัดแล้วครับ อืม ตัวใหญ่ปะ โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่งามงามงาม อืม โอ้ตัวใหญ่ดีนี่ อืมขาวโบ๊ะอืมพานน้อง โอ้ยเกือบสิรุดแล้วสิรุดแล้ว โอ้โห พานออกงัดอย่างเดียวเลยครับอุ้ย แต่ขอใหญ่อีกนี่
อืม
อืม
อืมอืมอย่าตื้อเอาเบา
อย่าจื้ออือ งามครับงาม รุ่นสองโลสามโลครับ
ทะลุ
ทะลุอู ของผมบ่ท่านได้ลงเอาอยู่ ถือคือกันเกี่ยวต่อไว้ อันนี้ก็ป้ามันลงเกี่ยวต่อนะครับใต้น้ำ บ่รู้ว่าสิอยู่หรือบ่อยู่ครับลงเบ็ดเลยมันถือเลยเกี่ยวเขาต่อ
หมุนเบ็ดพุ่ม
บ่รู้ว่ามันสิอยู่หรือบ่อยู่หรอกครับ
หมุนเบ็ด อืมหมุน
เปิดเออจับเบ็ดไว้นะ ดึงไว้ เออดึงไว้ จับสายลงไป แต่พูดดี บ่อยู่ครับ หมุนไป หมุนเลยหมุนเลย โอ้เกาะต่อหน่อยๆเลย เสียดายแฮงว่ะ เฮ้ยสายหลีไพ่วะ บ่อยู่ครับพี่น้อง เสียดายครับ แรงเก่าต่อใหม่หน่อยๆเอง
ตกใจหมด
ไป พุ่มม่วนอัตนีตกไหม พาน้องครับพาน้องเอาอีกแล้วอยู่ปะ ฮะ อยู่ปะ บ่อยู่นะ เดี๋ยวไปอีกพุ่มนี่ อยู่ครับของพระน้องถือแล้วครับ ตอนแรกว่าบ่อยู่ครับ กินย้อนเข้ามา เออเออพระน้องเออ
หลอกแก้มหลอกแก้ม
เออ ใหญ่ปะ โอ้ใหญ่อยู่หัวบักใหญ่เลย
ขั้นนี้ยกว่าได้ มันไม่หลอกมันไม่ขั้นเวท
จับสลิงดิ เออ เออพระดอง เดี๋ยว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 ดึงให้ นี่ เอ
อืม้
ยพระดองสองโต้แล้วครับเอ้ย อยากเอออยากไงอยู่ครับตัวนี้ ไอ้ฟังโชว์
ก็จะมุนบ่ได้วะ
ไปเปิดลอกดิ
อืมไปได้
เดี๋ยวนำสองโต้แล้วครับป้าน้องมือนี้ สองโต้แล้วครับ นี่ครับตอนแรกว่าแต่บอยูนะครับมันย่อนกลับคืนมา เออผ่านอองผ่านออง เฮ้ยตกน้ำตกน้ำ ไปครับเก็บปลาครับ อันนี้ก็เหยื่อที่ผมใส่มื้อนี้นะครับนี่ เอิกไก่ผสมเลือด เมื่อคืนบ่ได้ไปจับนกพิราบครับเลยเอาเอิกไก่มาแทนมื้อนี้ เอิกไก่ผสมเลือดไข่เป็ดครับมื้อนี้ นี่ครับ นี่ครับ มาร์กไว้ครับ นะครับลุ้นกันต่อไปครับ ลงหน้ามาหามหดมืด เปียก อืม กินอยู่กี่คนละหม่อง บ่มีโฮมนะมื้อนี้ ยัง เกี่ยวได้สองแล้วของผมเกี่ยวต่อรุดหนึ่ง อยู่ใกล้หมูอยู่ ย่างมาวะ ลุงข่อยก็ได้ตัวหนึ่งแล้วรุดอีกตัวหนึ่งเหยื่อสองอัน เออไก่มันเหยื่อมันเสาะเด้ ถือกันไดก็คือเหยื่อหมด
นี่พุ่งเวลาสิจะทิมด้วยนี่ อ้อก็เก็บอ้อเดี๋ยวอ้อไว้ต่อ
อืม อ่า
เข้าใจบ่พุ่ม
โอ้เออไก่กินเร็วอยู่
เร็วที่เขาอ้อยไว้เนาะ
กินเร็วหย่อนเลือดดอกไม่เนาะ
หึ หึ
กินเร็วหย่อนเลือด
บ่เขาอ้อยไว้
อืม
แล้วเขาบ่อ้อยเวิ้งนี่จังก็บ่ค่อยเข้าดอก
ลุง เมื่อกี้ลุงก็ได้ตัวหนึ่ง
ได้แล้วบ่
แต่อีกอีกตัวหนึ่งกำลังดึงขึ้นมาแล้วหลุด ได้สองเนี่ยสองอันได้สองตัว ขายกางเกงแห้งได้ตัวนี้
ไปยัง
นางบ่ม่วนดิ ลมพัดไปคือลมพัดปืน นี่ นี่ครับเด็กสางครับพุ่มเดี๋ยวไปพุ่นอีกเดี๋ยวไปพุ่นเออ นี่ครับ เขาเฮอนะ ดึงไว้เออตั้งไว้ซื้อ เขาเฮอครับเขาไม่ เออเด็กสางครับออกวะ เออออก ตั้งไว้เออคันเออตั้งไว้ซื้อ เอ้ยเด็กสางครับเด็กสางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดึงให้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ขาจำคอเลยว่ะเฮ้ยขาดขาดเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าดึงอย่าดึงจะสิ มาปล่อยมาย่างตามมา ไอ้ เย้ เอ้ยเด็กสางได้แล้วตอนนึงเด็กสาง
ผูกแขนก่อน
ผูกแขนแม่นอยู่
ผูกแขนก่อนเด็กแม่นอยู่ต้องผูกแขน
เฮ้ย
ไงเนาะ เออเด็กแม่นอยู่
จับปลาโชว์เอิงจับปลาโชว์เอิง
ธรรมดาจะได้
เย็น
บอกพอสู้ซื้อข้างในเด้อ
เอ้ย เด็กสางครับเด็กสาง อืมเปลี่ยนหมองมาเลยครับเปลี่ยนหมองมาเลยเออ
เป็นหมองกับท่านโยนอยู่
เปลี่ยนหมองมาเลยครับลูกก็เอาเลยครับลงเบ็ดเลยเอาเลย เออ
ยกยกขึ้นเบ็ดพุ่ง
เออเด็ก อืม เอ้ยมาเลยกับเปลี่ยนหมองเลยครับนี่ย้ายหมองมาเลยก็เรียบร้อยเลย อืม กำลังลงเบ็ดกันครับลงเบ็ดเลยเอาเลยครับ เออ
ไม่ใช่สลิงไม่ใช่สตัน
กูก็แล้วมัน
ครับ
บ้วน
เป็นงานของชายสมองของขาของมันตัวหนึ่งนี่ว่า
มันเกาะมองอ่ะเหลี่ยมแล้วบาง มองมองห่างๆ
บ้าเป็นสีฟ้าบ่ใต้คือข่อยแต่ทุกปุ๋ยเสร็จแยงใต้หมด งงอีหลีว่ะ มันฟังแต่ว่าน้องอยู่หมองนางนี่เลยเว้ย
นั่งข้างเครื่องกับมดแดง
อืมมีแต่หมดแดงเลย
เอออยู่หลายอยู่ดอกพุ่นพุ่นพุ่น
หลายคนก็เต็มคนกันคนหลายกัน
ถ้าผมไปทอดในโยนเบิ่งนะครับผม
บ่นอนจะมองได้เด่น โอ้ตอนหมดเลย อืมเนี่ยบิดบิดจังสีก็มันเหนียวก็มันสิบ่อันนะ บิดบิดเนี่ยมันเป็นเกี่ยวเพราะว่าเอ็นมันลวงนะ
มันเบ็ดข่อยมาหน่อยแห้ง
อืมเป็นมันหน่อย
ถ้าอย่างนี้มาเลยเห็นปลาบ่อนอยู่ตรงนี้มันออกจากหื่นอยู่ที่นี่
เออนั่นเดี๋ยวบัวน้ำเพิ่ม
เออบ่อน้ำหื่นเต็มเลยวะ
ครับเราลุ้นกันต่อครับสิได้อีกบ่สิมันอีกบ่ลงเบ็ดเลยก็เอาเลยครับอันนี้กำลังพากันลงเบ็ดแล้วนะครับเปลี่ยนหมองมาหมองใหม่ข้างๆกันเลยครับเย็บขึ้นมาไปเรื่อยหมายน้ำซี่คือเอาเลยครับมดแดงหลายแห่งอยู่ยากคือกันครับนี่
ห่อนี่
ห่อนอีกบ่มีห่ม
มานั่งให้มันบอดแล้วโยนใหม่เด้อนั่น
เดี๋ยวจะโยนมา
โยนแล้วแต่ว่าให้มันบอดก่อนโยนไปหาหมองมันน่ะ
นี่เด้อข้างเหือมันนี่เด้อ
ข้างโพดดินดินเป็นสีอะไรนี่มีเครือหลายแห่ง
อืมแล้วประโดขึ้นมันคือออกมาน้ำนี่
มันขึ้นก่อน
หมดแดงกับหมดแดง
อืมมดแดงหลายแห่ง
โอ้เขาเป็นมดแดงโชว์เต็มอยู่ว่าปันโอ้ยมันมันเล่นที่ต้มแต่ว่า
หาเกือบเกือบจมขี้ต้มนะ
มึงยังเอาแต่แต่ว่าแหลกเอา
อ่ะเนี่ยมึงลงหมองไหนลงมา
จำบ่ได้
เบิ่งหมองนั้นดิห้อยเบิ่งจกเบิ่งน้ำห้อยตีนมึงนั่น
อันนั้นสั้นผลภูมิเนาะ
แลรู้ว่าก็จมขี้ต้มเลยอันนี้ดิ้นไหลเออเอออยู่ครับอยู่เออก็ลูกถือแล้วครับเออออกโต้แล้วออกโต้แล้วเอาละครับถือแล้วครับถือแล้วมาแล้วเขาโตมาแล้วออกมาแล้วอืมอืมขึ้นขึ้นอู้งัดบ่ขึ้นอู้บ่ขึ้นเลยอู้ตัวใหญ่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 อยู่อืมแรงดียกขึ้นอย่างเดียวครับรุ่นนี้นี่โอ้ตัวใหญ่อยู่โอ้โหใหญ่เลยอือโอ้ใหญ่เลยครับตัวนี้อืมอะบิ๊กอะบิ๊ก
มันมาแล่นชนป่า เห็นอยู่ตรงนี้แหละมัน บ่เดี๋ยวมันบ่เห็น
มันปลาอย่างนะ
อืมมันห่างหน่อยเดี๋ยวมามันเห็น
แค่นี้ได้มาตั้งหางไกลๆเนาะยกขึ้นเลย
ตั้งขึ้น ตามขาให้พอเห็น
อันนี้ก็ เหลือแต่ผมนะครับบ่ท่านใดนะเขา ลุงก็ได้ไปสี่โต้แล้ว เด็กสางก็ได้ไปตัวหนึ่ง พานอองก็ได้ไปสอง เหลือแต่ผมเลยครับบ่ท่านใด บ่คือเลยมื้อนี้บ่ได้วัดนะเขาวัดเทื่อเดียวก็บ่อยู่เขาต่อ แล้วรุ่นนี้ครับสิได้เพิ่มอีกบ่ ครับบรรยากาศ อันนี้ผมก็สิมาสรุปผลงานให้เบิ่งนะครับได้ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด เจ็ดหางครับมื้อนี้ มีแต่ต้มงามอยู่ครับ เอ้ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยด้วยครับคลิปหน้าผมสิพาไปเฮ็ดหยังก็ติดตามกันไว้แหน่เด้อครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาหาป้ากลับบ้านก่อนครับ ผมครับ เออ เออ เออ